สวัสดียามแลงๆครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 4 ตุลา ใกล้จ้อมอมาแล้วพี่น้อง อยู่ที่สำนักงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ อาจารย์นักดนตรีกำลังเตรียมซาวด์เช็คนะครับ มื้อนี้ซ้อมรันคิวนะครับ ถึงสว่างเด้พี่น้อง บรรยากาศบ้านพักเฮากำลังพากันหากินข้าวกินน้ำ น้องๆแดนเซอร์กำลังเตรียมนะครับ ที่จะรอรันตอนแลงนะครับ มาเบิ่งได้หยังกินน้อ พากันเฮ็ดอิหยังน้อทางนี้น้อ กินข้าวแลง เอา คือได้ข่าวว่าวันเกิดวันเอ่ยแท้ นี่บ่ เจ้าของวันเกิดสิเต้นถืกหมู่บ่น้อมื้อแลงนี่น้อ คือเป็นหน้าแดงหน้าดำเข้ามาแล้ว บ่แม่นได้ที่พอแฮงแล้วบ่นี่
บ่ทัน บ่ทันได้เริ่ม
เอา บ่ทันได้เริ่มแม่นบ่ เออ อย่าฟ้าวเริ่มเด้อ ทางนั้นกินข้าวไปนั่น หมู่นั้นเฮ็ดหยังอยู่ โอ้ โอ้ นี่เขียนอีกแล้ว มาอีกแล้ว
สักวันเดี๋ยวจะแต่งหน้าออกมาสวยๆ
หนูทำอะไรคะ
กินหมาล่าค่ะแม่
หมาล่า เอาหมาคือล่า อันนี้
หมามันเหนื่อยแม่
ผู้ใดนี่
ครับ
น้องอะไรนี่
น้องพับครับ
น้องหยังก่อน
น้องพับครับ
น้องพับ ป๊าด
หมอหนูปูขังยังอยู่
น้องกินอะไร อันนี้น้องหยังนี่
น้องบาสครับ
น้องบาส ติโท สวยมาก
น่า
มากำทางพี้ อีแม่เฮ็ดหยังน้อนี่น้อ
โอ้ย อีแม่ปักชุด
ป๊าด ติโท มาเหลี่ยมหยาบๆ แต่น้อฮะนี่น้อ อะแดบเอาแม่นบ่ ก็สิบ่คือกันนี่บ่แม่ โอ้ ป๊าด เพชรอันนี้พุ้นตั๊วนี่
เพชรหยังบ่รู้เด้
ติ
เพชรหยัง ผู้เบิ่งเป็น
เพชรอันนั้นพุ้นตั๊วนี่ เพชรอัน
ให้เต้ยสั่งให้
เพชรอันนั้นอิหยังก็เขาเอิ้นว่า 5A แม่นบ่
จำแม่บ่รู้จัก
5A นั่นล่ะ นั่น น้ำแบบนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งกำทางพี้ น้องๆแดนเซอร์บางส่วนก็พากันนอนพักผ่อน เพราะมื้อแลงนี่ซ้อม จะฮอดแจ้งฮอดฮุ่งพุ้นเด้พี่น้อง ซ้อมใหญ่รันจริงนะครับ 1 ทุ่มเราจะเริ่มเลยนะครับ บัดนี้เฮามาทางพี้ อาสมแม่อาพวงเพิ่นอยู่บ่ เห็นแต่หม่อง เอาคนไปไสแหละ ไส แม่อา แม่อา
จ้า
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดหยังเหรอ นอนเบิ่งโทรศัพท์
ปาด คือได้นอนเบิ่งโทรศัพท์สำบายแท้ กินข้าวกินน้ำไป
กินแล้ว
เจ้าคิดฮอดข่อยบ่
คิดฮอด คิดฮอด
<laughs> เมื่อคืนเจ้าคือบ่ออกไปหาข่อย
รถข่อยรั่ว
ติ ปาด อันอาณาจักรโขงเขตนี่เป็นของเพิ่นผู้เดียวเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ตากผ้าตากแพร ชุดขาวมื้อวานนี่เพิ่นเปลี่ยนตั๊ว พุ้นน่ะ เพิ่นตากฮวดนำหัวนำเฮา ติ
ขาวที่สุดปีนี้
ขาวที่สุดแม่นบ่ เจ้าคือแม่ออกค่ำนี่เนาะแม่เนาะ ปาด ที่โต เดี๋ยวสิย่างมาหา ไปหา ข่อยมาแต่เฮือนข่อยพุ้นล่ะ ไปหาถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวข่อยมาหา อันนี้ เราสิซ้อมตั้งแต่ระบบไฟนะครับพี่น้อง มื้อแลงสิมีแต่ระบบไฟ แล้วก็อาจารย์นักดนตรี แล้วก็แดนเซอร์หมอลำนะครับ เพราะฉากเราลงตัวแล้วก็เก็บเอาลง เก็บของแล้วเรียบร้อยนะครับ รอรันอย่างเดียว นั่นคือควันหอมๆ แต่ทั้ง เราไปดูกับข้าวกันนะครับ ส่งของท่านห้อมติแม่
เพราะว่าวัดนี้นี่หมดแล้วเนาะ
อันทีมงานพอออกนี่สิไปไสก่อนนี่
เอาของไปคืนวัด
ของไปคืน
ซุมหนึ่งเอาไปบ่หมด
โอ้ ป๊าดติโต
ลืมหมดของ
<laughs> เอาไว้นี่ล่ะ ไปแต่ตีมื้อรุ่น
ดังวันนี้เนาะ
เออ ดังม่วนดังดีอยู่เด้ เห็นว่าก็เลย
ยกของมาให้อานา
เว้าดีเนาะ
แม่นแม่นหางวัดน้อยวะน่ะ
เว้าดี เรามาดูกับข้าวตอนเย็นนะครับ แม่ครัวได้อะไรกินเนาะ
วันนี้ได้ลาบไก่
โอ้ มื้อนี้ได้ลาบไก่ ปาดที่โท
ผัดกะเพราไก่
ผัดกะเพราไก่
แล้วก็ทอดเนื้อแห้งค่ะ
โอเค มีแต่แนวเป็นตาแซ่บแท้เนาะ เบิ่งอาหารแลงเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 ป๊าด มีทอดเนื้อแห้งพร้อม โอ้ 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 โอ้ย เสียดายได้กินบ่เป็น
วัดตลาด
อันนี้เขาใส่ของผู้สนับสนุนเราโดยตรงนะครับ น้ำตา
ตาคนแบกกุ้ง
ตาคนแบกกุ้งนะครับ ใส่ประกอบอาหารทุกมื้อ แม่นบ่คุณแม่
แม่น
อันม่วนเมื่อย เมื่อย เมื่อยคือม่วนหมู่บ้านนี่
เมื่อยทั้งม่วน
<laughs> ทั้งสองแม่นบ่
จ้า
นี่แหละเฮ็ดแนวกินซะ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง โห้ยลงโลด แต่ว่าอันขาดอันหนึ่งก็บ่ได้เด้บาดนี้ ขาดแป้งนัวเนาะ นี่บ่ใส่อันละหน่อยเด้
เป็นละโลค่ะ
ใส่มื้อละโลเกินนี่บ่ได้ มันสิอันย่างบ่ได้ว่าต่อไป ให้กินซ้ำมื้อละตอนนี้ เพิ่นเบิ่งการวิธีการประกอบอาหาร <laughs> วิธีการปรุงอาหารเนี่ย ใส่ลงไป คุรี คุรี โอ้ย หอมข้าวคั่วหุยหุย ตัว กินลงไปบาดนี้ กินได้อยู่ยังคืน
วันนี้สอดแจงมันบ่จ้า
วันนี้สอดแจ้ง
ไปเลย
วันสอดแจ้ง
เสร็จแล
เออนั่น้
ว
เอาว่าสิเป็นบุญนำแต่เฮียนนี่ <laughs>
ไปแพงเงินได้แบบ
นี่เนาะเข้าบ้าน คนดีอยู่แปะบ่าเนาะ
ให้วิดีโอ
อืม
โต๊ะของผู้ใด
โต๊ะอันของคุณบ้าน
อีโมมาคืออบตแถวฮะนี่
เข้ากันตีเข้าไปในบ้าน
อืม ตีรันเข้าไปเลย
เขาพ่อไอ้จุกปลามาใส่
เอ้ย พระอภัยมัน เลิกสิขอ ติดลิขสิทธิ์ปะ
<chuckles> มันไม่ได้ ขนาดนั้น
สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องทางมาปั๊บ Official นะคะ
เอา กลับข้าวค่ะกลับข้าว
ผมว่าแม่นี่ยัง
ทานข้าวจ้าทาน
วันนี้ซ้อมใหญ่นะครับทุกคนถึงตี 4ฝากติดตามด้วย
อยู่ที่จังไดเขาสอดแกง
เอามาเริ่มทุ่มหนึ่งแหม
เอา
ถ้าเรื่องบ่แล้วถ้าเรื่องบ่จบก็บ่แล้ว
เอาอี เรียนมาจบมาก็เล่นจะสอดแกงเลยแหมเอาให้มันแกงหัวเจ้าว่าตะเว้นหากเลียดพุ่นแล้ว
อ๋อพอฉากสุดท้ายตายแล้วก็
อืม เออเผาเลยอืม
งานศพบอถ้าสิแจ้งมันบ่แจ้งก็งาน
เออ
อืมเออก็งานต่อ
ศพแล้ว
แง่แง่
ก็อัน ขึ้นเผาแล้วก็ฌาปนกิจบ่แบบนี้บ่
จักแม่นอยากให้ตายเนาะ มันบ่ดีคักแน่ซะ
คันว่าจบเรื่องมันบ่จบเนาะก็ต้องเผา
อืม
เผาสุมขึ้นเลย
บ่เผามันบ่แล้วแต่บ่เผามันบ่แล้วดอก
น้ำท่วม <chuckles>
บ่สุมใช้เมนสุมแบบเป็นฟอน
ก็อนุรักษ์ก็ดีคือกัน <chuckles> เสียที่เราเฝ้าคิดถึงเขาจริงเชียว ทุกวันเที่ยวเอารูปเขามาแยง นับนิ้วมือรอมือไปพบแก้มแดง
ซักผ้า ซักผ้า คิดฮอดตลอด
อัน เพิ่นให้มาสันข้าวแต่วานคือบ่กลับวัดกลับหยังมันบ่ทันออกพรรษาเดะ
ติดผู้บ่าวหมอลำ
โอ้ติดผู้บ่าวหมอลำบ่าวใดล่ะ
บ่าวพ่วง แล้วยังไม่เห็นอาพ่วงอยู่
<laughs> อ้าวข้อยย่างไปหาแล้วว่านอนอยู่ สิเออสิแม่นทรงเครียดก็บ่จัก
บ่ เครียดหยังดอก
จักแล้วเลาเครียดเป็นอยู่บ่ฮึ
บ่แล้วเราบ่เคยเครียดให้ผู้ใด
ติมาจั่งว่า บ่
นั่น
ว่าจั่งใดเกาะนาง ติสิแม่นเครียดอีหลีล่ะคือ เพราะฉันตั๋วลางเมือบ้านแล้วฉันโทรนำนางมื้อวานว่าสิซ้อม
โอ้
นางเลยเขียวคืนมา
อันเจ้าบอกว่าอันขอมาซ้อม
อันเออเขาอันได้บอกเพิ่นบ่บ่ได้บอกห่าเพิ่นอั่นซ้อมใหญ่ซั้นดอกนางก็เขียวคืนมา3 ทุ่มกว่าเออ อันนี้น้องๆกำลังหา รอ กับข้าวนะครับ
กระเทยฮุมเบอร์ ค่ะแม่
<laughs>
อันนี้นำเสนอซีนแห้งนะคะ
เออโอเค